ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 10 จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ 4 เมษายน 10 จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนภาคใต้ 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยฝนตกหนักถึงหนักมากจะเน้นภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนตกหนักจะเน้นภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนประเทศไทยทางตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นจะเน้นทางตอนบนของภาค เนื่องจากในวันนี้อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ภาคใต้จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากปริมาณฝนสะสม โดยนะครับคลื่นลมจะมีกำลังแรงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในด้านของการเดินเรือ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมนะครับที่แผ่ลงมาจากจีน แต่จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่ 6 เมษายน หลังจากนั้นหลังจากวันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไป อากาศจะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ